ย่าย่ามาแล้วจ้า
มะเขือเทศติดลูกเยอะค่ะ พริกต้นใหม่ดกมาก ผักกุ้ยช่ายแตกกอใหญ่ใบหนา ต้นหอมนี้อายุ 12 วันนะคะ เขียวอือเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน ย่าย่าภาวนาชาแนลค่ะ วันนี้จะมาทำปุ๋ยน้ำสูตรเร่งให้ผักโตไว มีผลใหญ่ มีใบสวยงามอียะ น้ำซาวข้าว 1 ลิตร น้ำซาวข้าวคือน้ำที่เราล้างข้าวสารก่อนหุงข้าวนะคะ ในน้ำซาวข้าวจะมีสารอาหารจากข้าวละลายอยู่มากนะคะ เมื่อใช้น้ำซาวข้าวรดต้นไม้เป็นประจำ จะช่วยเร่งให้ต้นไม้แข็งแรง และเจริญงอกงามได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เครื่องดื่มชูกำลัง1ฝา ในเครื่องดื่มชูกำลังมีวิตามินต่างๆมากมายนะคะ ซึ่งช่วยให้เร่งการเจริญเติบโตของพืช เร่งดอกเร่งผล มีธาตุอาหาร 2 ชนิดที่พืชนำไปใช้ได้ทันที คือน้ำตาลซูโครสและวิตามิน B ค่ะ ผงชูรส 1 ช้อนโต๊ะ ในผงชูรสใช้กับพืชทำให้ต้นและใบพืชเจริญงอกงามดีค่ะ ใบเขียวแข็งแรงเขียวนาน เพราะไนโตรเจนในผงชูรสนะคะ จะถูกค่อยๆปลดปล่อยออกมาทำให้เขียวทนนาน และยังมีกรดอะมิโนจากผงชูรสนะคะ ช่วยเร่งดอกเร่งผลค่ะ
เกลือนะคะ
ในเกลือจะมีโซเดียมนะคะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มรสชาติในผักและผลไม้ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ตัวต่อมาคือนมค่ะ
นมรสจืด1กล่อง นมรสจืดนี้หมดอายุแล้วนะคะ แต่ว่ารดต้นไม้ได้ค่ะนำไปราดรดต้นไม้ได้ค่ะ เห็นไหมคะว่านมหมดอายุแล้วนะคะ แต่เรานำไปราดรดต้นไม้ได้นะคะ
ยิ่งนมหมดอายุนะคะ อย่าทิ้งนะคะ ช่วยเร่งดอกเร่งผล พืชกินใบเขียวกรอบค่ะ
ทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ
ผสมน้ำเปล่า 10 ลิตรค่ะ คนน้ำกับส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ รดต้นขึ้นช่ายเลยค่ะเพื่อนๆ เขียวนะคะ ใบเขียว
ต้นหอมเลยค่ะเพื่อนๆ รดต้นหอมเลยค่ะเพื่อนๆ รดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ต้นที่อยู่ใต้ต้นหอมก็ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ รดต้นหอม ต้นที่อยู่ใต้นะคะนี่แหละนะคะ เขียวเลยค่ะ รดกุ้ยช่ายนะคะเพื่อนๆ นี่แปลงนี้ตัดไปแล้วค่ะ
ตัดกินไปแล้วค่ะเพื่อนๆ
ทำไปกินไปนะคะเพื่อนๆ
นำปุ๋ยน้ำมาราดรดเร่งผลต้นส้มจี๊ดนะคะเพื่อนๆ เนี่ยต้นส้มจี๊ดกำลังแตกยอดใหม่เลยค่ะเพื่อนๆ ปุ๋ยน้ำทำเอง อุดมไปด้วยวิตามินและสารอาหาร นำไปราดรดต้นพริกเลยค่ะเพื่อนๆ
แล้วต้นพริกเลยค่ะเพื่อนๆ
รดทั้งกิ่งก้านต้นใบ รดหมดเลยนะคะ รดไปถึงโคนต้นเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายค่ะ เราผลิตปุ๋ยเองนะคะ นำไปราดรดมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศย่าย่าติดผลเยอะเลยค่ะ
เพื่อนๆดูมะเขือเทศสิคะ เนี่ยนะคะ โอ้โห ราดรดด้วยค่ะเพื่อนๆ อย่าโดนดอกเขานะคะ นี่ค่ะดอก โอ้โห เพื่อนๆดูนะคะ นี่กำลังออกดอกเลยค่ะ สูตรน้ำซาวข้าวดีที่สุดเลยนะคะ
น้ำซาวข้าว เกลือ ผงชูรส เครื่องดื่มชูกำลังนม รวมกันเข้าเป็นสุดยอดอาหารพืชผักเลยนะคะเพื่อนๆ นำมาราดรดได้สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งนะคะ เมื่อเราปลูกพืชผักแล้วเราก็ต้องบำรุงตามไปนะคะ ปุ๋ยน้ำสูตรเร่งให้พืชผักโตไว มีผลใหญ่และมีใบสวยงาม เห็นผลทันทีค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันนะคะ เมื่อดูคลิปนี้แล้วกดไลค์ส่งต่อกันให้เยอะๆนะคะ ย่าย่าขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ